จากการที่ผมท่องโลกอินเทอร์เน็ตมาเนี่ย ผมดันไปเห็นสถานที่ที่น่าสนใจอยู่ที่หนึ่งในกรุงเทพครับ ชื่อว่า Kid Mai Death Awareness Cafe เอ๊ะ <laughs> หรือว่ามันอ่านว่า Kid Mai Death จะอะไรก็แล้วแต่นะครับ ดูทรงๆแล้วเนี่ย เป็นคาเฟ่แบบหนึ่งที่มีนิทรรศการที่ตกแต่งไปด้วยความตาย ก็น่าไปดีนะครับ ว่าแล้วก็อย่ารอช้าเลยครับ ไตเติ้ลมา จบไตเติ้ลปั๊บเราก็มากันที่แถว BTS อารีย์ จะเห็นตึกที่มีรูปทรงประหลาดสีดำๆ สังเกตกันดีๆนะครับ เพราะว่าทางเข้าค่อนข้างเล็ก หน้าทางเข้าก็เหมือนเป็นร้านกาแฟครับ แต่เข้าไปก็จะเจอคนขายกระเพาะปลาซะงั้นน่ะ ที่สำคัญคนขายน่ารักทีเดียวฮะ มาเช็คแผนที่กันซะหน่อย ทางเข้าเป็นทางเดินเล็กๆเข้าไปที่มีป้ายปลงชีวิตให้เราอ่านระหว่างทางเรื่อยๆ ค่อนข้างมืดด้วยครับ ด้านในมีทางแยกเป็นกรงขังให้เราเข้าไปเยี่ยมชมด้วย ไปเซลฟี่กันซะหน่อย แล้วก็ด้านหน้าก็มีเคาน์เตอร์คาเฟ่เล็กๆ ให้เราได้สั่งเครื่องดื่มก่อนเข้าไปชมนิทรรศการ มันจะต้องเต็มไปด้วยคำคมแง่ๆเลยฮะ แล้วคนนี้เขารอเข้านิทรรศการมานานหรือยังครับ เมื่อเราสั่งเครื่องดื่มที่คาเฟ่ เราจะไม่ได้เครื่องดื่มทันที แต่เขาจะให้พาสปอร์ตมาก่อนครับ ไปเอาเครื่องดื่มกันข้างใน ส่วนนี่ก็เป็นบัตรทางเข้า ไม่รู้ว่าออกแบบมาให้ดูเก่าหรือว่ามันผ่านมาหลายมือแล้วนะฮะเนี่ย ไปกันเถอะครับ เข้าไป Tour Kid Mai Death Awareness Cafe กัน บรรยากาศในวันนี้บอกเลยว่าอย่างเงียบครับ ที่นี่มีกิจกรรมให้เราทำหลายอย่างมาก มีทั้งปาขวดระบายอารมณ์ สวมบทเป็นนักสืบ หรือว่าหนีฆาตกร แต่ตอนนี้ไม่ทราบว่าพนักงานไปไหนหมดแล้วนะครับ ได้เป็นแค่กระสือเซลฟี่ไปพลางๆก่อนเนอะ มีทั้งผีแล้วก็เทพเจ้าอียิปต์ บางทีก็คิดนะครับว่ามันเป็นดีไซน์หรือว่าแค่หยิบมาตั้งเฉยๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ผมคิดอย่างนี้จริงๆ อย่าว่าผมนะ ก่อนจะขึ้นบันไดเรามาเดินดูด้านใต้บันไดกันซะหน่อย ตกแต่งได้ชวนขนหัวลุกดีไหมครับ และตรงนี้ก็เป็นด้านในคาเฟ่ เหมือนจะมีกิจกรรมต่างๆมากมาย แต่ว่าด้วยช่วงสถานการณ์ Covid ตอนนี้ เหลือแค่พนักงานทำเครื่องดื่มเท่านั้นเองฮะ ขวดกะโหลกนี้สวยดีครับ ผมเนี่ยอยากได้เลยนะฮะ และแล้วผมก็ได้มารับเครื่องดื่มไปกินสักที หลังจากสั่งไปตั้งนานได้แค่พาสปอร์ต เฮ้อ ที่สำคัญคือมีชื่อและวิธีดื่มด้วยนะครับ แถมมี light box ให้ได้ถ่ายรูปกันซะด้วย มาขึ้นบันไดไปชมนิทรรศการกันต่อกันครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นสวนหย่อมคาเฟ่ แล้วเราก็จะมาขึ้นไปด้านบนตึกประหลาดนี้กันนะฮะ ขึ้นมาด้านในก็มีประวัติและเหตุการณ์ต่างๆที่น่าหดหู่มาให้เราได้อ่านกันได้ปลงกันนะฮะ แล้วก็มีอนุสรณ์ด้วย สถาปัตยกรรมของตึกก็ดูแล้ว น่าจะเซลฟี่ได้หลายมุมเลยทีเดียวครับ และก่อนจะกลับก็ขอพาเดินชมจุดถ่ายรูปสวยๆในบรรยากาศหลอนๆกันซะหน่อย จะคอสเพลย์เป็นหมอก็ได้ หรือจะคอสเพลย์เป็นคนแก่ที่หูตาฝ้าฟาง หรือทดสอบเป็นศพกันสักวันดีครับ ศพแบบไทยๆ หรือศพแบบฝรั่งก็มีทดลองให้เล่นกันแล้วนะครับวันนี้ โดยรวมแล้วเนี่ย ถ้าไม่ใช่สถานการณ์ Covid ในตอนนี้ บรรยากาศก็คงจะคึกคักกว่านี้แน่ๆ นิทรรศการที่ถ่ายทอดการมีชีวิตที่แสนเศร้า ไม่นานชีวิตเราก็คงจะลาโลกใบนี้ และคลิปนี้ไม่นานก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเช่นกัน วันนี้สนุกมาก ปลงชีวิตกันเสร็จแล้ว อำลากันด้วยบารมีพระพุทธรูปกัน และคะแนนจากผมไปเลย 6 คะแนน ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ